มาแล้วครับมาแล้ว มาดูกัน นี่ไง นี่ครับ มีรากขาวๆมาแล้ววันนั้นไม่มีวันนี้มี รอดแล้ว อ่ะ สวัสดีครับ สารพัดถนัดทำทุกอย่างที่ทำได้เหมือนเดิมนะครับ มะนาว ควบแน่นไว้ ประมาณ วันไหนเนี่ย11 เดือน 9เกือบเดือนแล้ว เมื่อกี้ยกดูแล้ว เห็นมีรากแพมๆมา เกาะไกลเวลาที่ตอออกแล้วเอาออกวันนี้ซะเลย ดูกัน ขอยกดูก่อนนะครับ มีไหม อ้าวยังไม่มี พอไม่เป็นไรครับก็ เดี๋ยวให้เขาปรับสภาพ เอาไว้ในนี้แต่ไม่ต้อง ติดเทป ไว้สัก 2-3 วันนะครับแล้วค่อยเอาออกมาด้านนอก โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับโอเค ก็หลังจาก ให้เขา ปรับสภาพมา 2-3 วันแล้วนะครับ วันนี้ก็มาออกเลยแล้วกัน เปิดพระอบพบมะนาวครับ ไม่มีโมลานะครับ ถ่ายไม่ได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตหยุดกล้องไว้ก่อน มาครับหลังจากที่เอาออกมาจาก ขวดแล้ว มาดูซิ มีรากไหม มีรากไหมครับนี่ไง มีรากไหมครับ ไม่ชัด นี่ครับ นี่ มีรากแล้วเห็นไหมครับ ตลอดแล้ว ก็แสดงว่าการ ปักชำ แบบควบแน่น ที่เราใช้ขวดน้ำอย่างนี้นะครับเนี่ย นี่ ขวดน้ำอย่างนี้ ใช้ได้นะครับ ก็หลังจากที่เรา ผมไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดูแต่แรกนะครับ จากที่เราจะทำปักชำควบแน่นอย่างเงี้ย เราก็เอาเตรียมวัสดุปลูกก็กาบมะพร้าวหรือว่าดินอะไรก็แล้วแต่นะครับ ใส่กิ่งที่เราต้องการไป กด พอให้เขา อยู่ตัวครับ แล้วก็ปัก ค้ำยันการหมุนไว้สักนิดนึง รดน้ำให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็ เอามาใส่ขวดอย่างนี้ เปิดฝา ใส่ไป แล้วเราก็ซีล คอนเทปให้สนิท ครับ ก็ประมาณ3 อาทิตย์นะครับ ประมาณ3 อาทิตย์ ก็ใช้ได้ เราก็ ยกขวดดูราก แล้วเราก็พักเอาไว้ 2-3 วันพักเอาไว้โดยการเอาเทปออก เปิดฝานี่ออก เพื่อให้เขา ได้พักตัวก่อนแล้วเราก็ เอาออกมาได้นะครับ ก็การควบแน่นในการปักชำต้นไม้นะครับก็เป็นการ รักษาความชื้น ไว้ในภาชนะที่เราปิดไว้นะครับ ทำให้ต้นไม้ของเรา มีโอกาสรอดสูง แล้วก็ข้อดีก็คือใบเนี่ยเห็นไหมฮะ เราไม่ต้องริดใบออกจนเหลือนิดเดียวเราเอาไว้ได้เต็มที่เลย ริดออกเฉพาะ โคนต้นที่เราจะปักลงไปแค่นั้นเอง มันก็เขียวอยู่อย่างเงี้ย เพราะว่าภายในมันมีความชื้นสูงน้ำมันออกไปไหนไม่ได้ ต้นไม้คายน้ำออกมามันก็วนอยู่ในนั้นนะครับ ก็มีข้อดี อันนี้คือข้อดี ส่วนข้อเสียก็ต้องระวังเรื่องเชื้อรานะครับ เกิดต้นไม้มีเชื้อหรือว่าวัสดุปลูกเรามีเชื้ออะไรติดมานิดหน่อยเนี่ย มันก็เชื้อราหรือว่าเชื้อโรคต่างๆมันก็ จะเจริญได้ดีต้นไม้ของเราก็จะเน่าง่ายนะครับก็ต้องระวังข้อนี้นะครับ